ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าและแม่น้ำใหญ่ มีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยความสุขสงบ หมู่บ้านนั้นชื่อว่าหมู่บ้านทิยานทู เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ มีน้ำไหลสะอาด และภูเขาเขียวชอุ่มราวกับพรมธรรมชาติ ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างรักใคร่ปรองดองกัน ช่วยเหลือและสนับสนุนกันในยามทุกข์ยาก ในหมู่บ้านนั้น มีพ่อแม่คู่หนึ่งที่มีลูกเพียงสองคน ลูกชายคนโตชื่อคิป ลูกชายคนเล็กชื่อดาว พ่อแม่รักลูกทั้งสองมาก ปรารถนาให้ลูกทั้งสองเติบโตเป็นคนดี มีจิตใจงดงาม และมีความรู้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น คิปเป็นพี่ชายที่ใจเย็นและรอบคอบ มักช่วยพ่อแม่ทำงานในสวนและไร่นา ส่วนดาวเป็นน้องชายที่ชอบเรียนรู้ และชอบออกไปสำรวจป่าและทะเล เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้ทั้งสองจะมีนิสัยและความสนใจต่างกันเล็กน้อย แต่ทั้งสองก็รักและช่วยเหลือกันในครอบครัวเล็กๆ ที่อยู่ติดริมแม่น้ำ ชีวิตในหมู่บ้านที่ยันทู เริ่มมีเรื่องราวใหม่ๆ เกิดขึ้นจากคิปและดาว คิปโตขึ้นมาเป็นหนุ่มวัยรุ่น เขาพบรักกับหญิงสาวสวยมีใจงามชื่อหน้าซาวม ทั้งสองรักกันมาก ด้วยความรักที่ลึกซึ้ง คิปจึงตัดสินใจไม่เรียนต่ออีกต่อไป และเลือกแต่งงานกับหน้าสาว ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้าน ทำไร่ทำสวน และช่วยเหลือพ่อแม่เพื่อให้ชีวิตครอบครัวมั่นคง จากนั้น คิปมักอยู่ใกล้พ่อแม่ ตั้งแต่เช้าตรู่เขาจะออกไปดูแลพืชผล และในยามค่ำคืน เขาจะให้อาหารสัตว์อย่างเอาใจใส่ เขามีความอดทน และตั้งใจให้ครอบครัวมีชีวิตที่สุขสบาย ปราศจากความลำบาก ส่วนดาว น้องชาย แตกต่างออกไป เขายังเป็นหนุ่มและมีความใฝ่รู้ พ่อปรารถนาให้ดาวมีความรู้ความสามารถ เพื่อวันหนึ่งจะได้เป็นผู้มีเกียรติช่วยเหลือหมู่บ้านและประชาชน พ่อเคยเป็นทหารเก่า เห็นชีวิตที่ลำบาก จึงรู้ว่าการเรียนรู้คือกุญแจสำคัญในการช่วยเหลือผู้อื่น และพ่อมักเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งทำหน้าที่ปกป้องบ้านเมือง ให้ดาวฟังเพื่อสอนให้ดาวกล้าหาญ มีความเสียสละ และมีความรับผิดชอบต่อผู้คน ดาวจึงเริ่มมุ่งมั่นศึกษาอย่างจริงจัง ทำตามคำสอนของพ่ออย่างเต็มใจ หมู่บ้านที่ยันทูเป็นหมู่บ้านที่สงบ และอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องฟ้าที่สดใส ชาวบ้านแต่ละคนต่างมีความฝันของตนเอง คิปและดาวสองพี่น้องก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน คิป พี่ชาย เป็นคนมีจิตใจเข้มแข็ง แต่ชอบทำงานในสวนและไร่นามากกว่าการเรียน เมื่อเขาโตขึ้น เขาได้พบหญิงสาวสวยมีใจงามชื่อหน้าสาม ทั้งสองรักกันมาก คิปจึงตัดสินใจไม่เรียนต่อ เขาพูดกับพ่อแม่ว่า ผมอยากอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ช่วยพ่อแม่ทำสวน ดูแลท่านเมื่อท่านแก่เฒ่า การเรียนก็เป็นสิ่งดี แต่ความฝันของผมคือมีสวน มีนา และครอบครัวที่อบอุ่นครับ พ่อแม่ของเขาชมเชยเขา เพราะเห็นว่าพี่ชายเข้าใจรับผิดชอบ เมื่อเขาแต่งงานกับน้าซาวม ชีวิตของทั้งคู่ก็เป็นสุข ทุกเช้า พวกเขาจับมือกันออกไปทำไร่ทำสวน และทุกค่ำคืน กลับมาที่บ้านพร้อมรอยยิ้มและความอบอุ่นกับพ่อแม่ ส่วนดาวน้องชายเป็นคนแตกต่าง เขาชอบเรียน ชอบฟังเรื่องราวและค้นหาความรู้ใหม่ๆ เขามักถามพ่อเกี่ยวกับอดีต การรบ และการบริหารบ้านเมือง พ่อของเขาก็ปรารถนาให้ดาวเรียนรู้ให้มาก เพราะเขามักฝันว่าวันหนึ่งลูกชายของเขาจะสร้างชื่อเสียงให้ครอบครัวและหมู่บ้านที่ยันทู ทุกเช้า เมื่อคิปและหน้าซามไปทำไร่ทำสวน ดาวจะใส่หนังสือลงในกระเป๋า แล้วเดินไปโรงเรียนที่อยู่นอกหมู่บ้าน และในวันหยุด เขากลับมาช่วยงานบ้าน แม้จะลำบากเพียงใด เขาก็ไม่ละทิ้งการเรียน เขามักได้ยินคำพูดของพ่อซ้ำๆ ลูกเอ๋ย การเรียนคือดาบ เป็นกุญแจที่จะเปิดประตูสู่ความสำเร็จ เจ้าคือความหวังของพ่อ วันหนึ่งเจ้าจะนำชื่อเสียงมาสู่ครอบครัวและหมู่บ้านที่ยานทู คำพูดเหล่านั้นทำให้หัวใจดาวเติบโต เขาจึงสัญญากับตนเองว่าจะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง หมู่บ้านที่ยานทูเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นในทุกฤดูกาล เมื่อถึงฤดูดอกไม้บาน มีเด็กๆไปต้อนวัวต้อนควาย ผู้หญิงออกไปเลี้ยงไก่ ผู้ชายไปหาปลาในแม่น้ำ และยามค่ำคืน เด็กหนุ่มเด็กสาวนั่งรวมกันร้องเพลงและเต้นรำ ทำให้หมู่บ้านเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม แต่ต่อมาชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป ความแตกต่างระหว่างการเลือกของคิปที่จะอยู่ทำไร่ในหมู่บ้าน กับการเลือกของดาวที่จะไปเรียนในเมืองใหญ่ ก็นำมาซึ่งบททดสอบใจครั้งใหม่ เมื่อดาวเติบโตและเรียนจบในหมู่บ้านแล้ว พ่อของเขาจึงส่งเขาไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ ตอนแรก ดาวรู้สึกใจหายและเศร้าใจมาก เพราะต้องจากพ่อ แม่ และพี่ชายคิป ซึ่งเขาอยู่ด้วยมาตลอด แต่พ่อปลอบใจเขาว่า ลูกเอ๋ย การเรียนไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าต้องฝ่าลำน้ำฝ่าภูเขาไปให้ถึงที่ไกล แต่ถ้าเจ้ากล้าและอดทน เจ้าจะนำแสงสว่างกลับมาสู่ครอบครัวและหมู่บ้านของเราได้ ดาวจึงถือกระเป๋าและออกเดินทางจากหมู่บ้านไปยังเมืองใหญ่ เมื่อไปถึงเขาได้พบสิ่งใหม่ๆ มากมายที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น อาคารสูงหรู รถวิ่งสวนกันไปมา และนักเรียนหนุ่มสาวจากหลายที่มาพบปะกัน ดาวตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ เขาเป็นเด็กฉลาดและมีชื่อเสียงในโรงเรียน เขาชอบเรียนเกี่ยวกับกฎหมายและการบริหารประเทศ เพราะเขาต้องการในวันหนึ่งจะช่วยเหลือประชาชน ทุกคืนเขายังคงคิดถึงคำสอนของพ่อ ทำให้เขาไม่ละทิ้งการเรียนแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด หลายปีผ่านไป ดาวเรียนจบระดับสูง และได้รับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงานในเมือง ทำงานควบคุมกฎหมายและดูแลความยุติธรรมให้ประชาชน ชาวเมืองชื่นชมเขาว่า เป็นเด็กหนุ่มที่มีสติปัญญา มีจิตใจดี และไม่เอาเปรียบใคร ชื่อเสียงของดาวเริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วเมือง เขาทำงานอย่างยุติธรรม มอบความยุติธรรมให้แก่คนยากจน และผู้ถูกเอาเปรียบ ประชาชนจึงเรียกเขาว่า ผู้ปกครองหนุ่มผู้ยุติธรรม ในหมู่บ้านทิยันทู คิปและนาซาวอัม ก็มีชีวิตสงบสุข พวกเขาทำไร่ได้ผลผลิตดี ดูแลพ่อแม่ให้มีความสุข แม้คิปไม่ได้เรียนต่อเหมือนน้องชาย แต่เขาก็มีใจเข้มแข็ง ทำให้หมู่บ้านอยู่ร่มเย็น เมื่อดาวกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ เขาเห็นว่าคิปยังคงใส่ชุดชาวนา มือหยาบกร้านเพราะทำงานหนักบนทุ่งนา เขาจึงคิดในใจว่า ถ้าไม่มีพี่ชายช่วยเหลือ คงไม่มีวันผมมาไกลขนาดนี้ได้ เขากอดคิปและพูดด้วยความจริงใจว่า พี่ชาย ชีวิตที่ประสบความสำเร็จของผมวันนี้ เป็นเพราะพี่และพ่อแม่ช่วยผม ผมจะไม่ลืมความรักนี้เลย ทั้งสองพี่น้องจึงสบตากัน จับมือ และสัญญาว่าจะช่วยเหลือกันและกันจนถึงที่สุด เมื่อดาวเรียนจบและได้รับตำแหน่งใหญ่ในเมือง รัฐจึงมอบเครื่องแบบข้าราชการที่มีอำนาจให้เขาสวมใส่ ในวันแรกที่เขามารับตำแหน่ง ประชาชนทั้งเมืองมารอชมเขา เสียงดนตรีและเสียงโห่ร้าวกึกก้อง ราวกับมีแขกใหญ่มาเยือน ดาวสวมชุดเครื่องแบบสีเขียวใหม่ที่งดงาม แขนเสื้อด้านข้างประดับดาวสีทองสามดวง ส่องสว่างราวกับแสงอาทิตย์บนท้องฟ้า เครื่องแบบสีเขียวเข้มนี้ มีเข็มขัดหลังสีดำสำหรับคล้องปืน ปืนยาวใหม่ห้อยอยู่ข้างตัว สะท้อนถึงความเป็นทหารและความสามารถในการบริหาร บนเท้าของเขา ดาวสวมรองเท้าหนังสีดำเงางาม ส่องสว่างราวกระจก บนศีรษะสวมหมวกสีเขียวมีแถบแดงตรงกลาง ด้านบนมีดาวสีทองหนึ่งดวง เปล่งประกาย เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความไว้วางใจที่รัฐมอบให้ เมื่อดาวออกจากสำนักงาน ประชาชนจำนวนมากต่างยืนปรบมือและชื่นชมเขา พร้อมตะโกนว่า ผู้ปกครองดาว ผู้ปกครองดาว เขาคือเด็กหนุ่มผู้ยุติธรรมของเรา ดาวยืนตัวตรง ใบหน้าเปล่งประกายสง่างาม เขายึดมั่นถึงเป้าหมายของตนว่า ข้าจะนำความยุติธรรมมาสู่ประชาชน จะไม่ปล่อยให้ความชั่วร้าย หรือความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในประเทศของข้า เมื่อคำพูดของเขาก้องอยู่ในอากาศ ทุกคนเห็นชัดเจนว่า เด็กหนุ่มจากหมู่บ้านทิยานทู ได้กลายเป็นผู้ปกครองใหญ่ มีอำนาจและชื่อเสียงอย่างแท้จริงแล้ว
ตั้งแต่วันที่ดาวได้รับตำแหน่งใหญ่ในเมือง ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ไม่เหมือนเมื่อครั้งยังเป็นนักเรียนที่เดินไปโรงเรียนพร้อมหนังสือในกระเป๋า ตอนนี้ดาวกลายเป็นผู้ปกครองที่มีอำนาจและเป็นที่เคารพเชื่อถือของประชาชน ไม่ว่าดาวจะไปที่ใด เขาก็มักมีเจ้าหน้าที่และผู้คุ้มกันคอยดูแล ในยามเช้า เจ้าหน้าที่จะมาถวายความเคารพที่บ้านของเขา จัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เครื่องแบบเรียบร้อย สวมเครื่องหมายอำนาจ และถือเอกสารแสดงหน้าที่ประจำวัน เมื่อดาวออกจากบ้าน ฝ่ายทหารหนึ่งยืนอยู่ทางซ้าย อีกฝ่ายยืนอยู่ทางขวา ทุกคนยืนตรง ถือปืน หน้าตาเข้มแข็ง ประชาชนที่เห็นต่างหันมามอง และมีบางคนกล่าวชมว่า ว้าว เด็กหนุ่มจากหมู่บ้านของเรา กลายเป็นผู้ปกครองใหญ่แล้ว มีผู้คุ้มกันตามทุกย่างก้าวจริง ๆ ดาวไม่ได้เดินเท้าตามถนนเหมือนเมื่อก่อน เพราะตอนนี้มีรถยนต์สีดำหรูรอเขา เขานั่งในรถ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่รอบๆ และมีคนขับรถประจำตำแหน่งพิเศษ เมื่อรถเคลื่อนที่ ฝ่ายทหารขี่ม้าล่วงหน้า และมีรถตามหลัง ทำให้เกิดเสียงดังก้อง บม บม ไปทั่วเส้นทาง ไม่ว่าดาวจะไปที่ใด ประชาชนก็มักยกมือทักทาย นี่ทำให้ชื่อเสียงของดาวโด่งดัง เขาได้รับการขนานนามว่า ผู้ปกครองดาวผู้ทรงอำนาจ
แต่ในใจของเขา ดาวยังคงคิดถึงกำเนิดของตัวเอง เด็กหนุ่มจากหมู่บ้านที่ยันทูที่มีพี่ชายคิปคอยทำไร่ทำสวน เมื่ออยู่คนเดียวในรถ ดาวมักมองขึ้นไปบนฟ้าและคิดกับตัวเองว่า แม้ว่าวันนี้ฉันจะมีเจ้าหน้าที่ มีรถและมีอำนาจ แต่ฉันจะไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง หากไม่มีพี่ชายและพ่อแม่ คงไม่มีวันฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ในทุกวันนี้ เมื่อดาวมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมือง และพ่อได้ยินว่าลูกชายของเขาได้บรรลุความฝันที่เขาเคยปรารถนา กลายเป็นนายพันตี พ่อซึ่งแก่ตัวแล้ว ผมขาวทั้งหัว ร่างกายอ่อนแรง จึงเรียกลูกชายทั้งสอง คือคิปและดาว กลับมาบ้านที่หมู่บ้านในคืนหนึ่ง คืนนั้นดวงจันทร์ส่องสว่าง บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงแมลงและนกเล็กๆ ในบ้านไม้เก่า ที่เมื่อสายลมพัดจะมีเสียงครืบ ครืบ พ่อของพวกเขานั่งอยู่ด้านหนึ่ง คิปและดาวนั่งอยู่ข้างๆ บรรยากาศเงียบสงบ ราวกับเวลาหยุดเพื่อฟังคำสุดท้ายของพ่อ พ่อถอนหายใจยาวเล็กน้อย จากนั้นเริ่มพูดด้วยเสียงแผ่ว แต่หนักแน่น ลูกเอ๋ย พ่อแก่แล้วกำลังไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่วันนี้ใจพ่อปลอดโปร่งที่สุด เพราะเห็นว่าความฝันของพ่อเป็นจริงแล้ว เจ้าดาว เจ้ากลายเป็นผู้ปกครองใหญ่นำชื่อเสียงกลับมาสู่ครอบครัว ส่วนเจ้าคิป เจ้าดูแลแม่และครอบครัวไม่ให้ขาดตกบกพร่อง พวกเจ้าทั้งสองคือกำลังและหัวใจของพ่อ เมื่อพ่อพูดจบ คิปและดาวทั้งสองต่างเงียบ น้ำตาเอ่อ พ่อหยิบกล่องเล็กๆ ที่เก็บไว้หลายปี วางไว้บนโต๊ะ เขาเปิดหนึ่งกล่องและหยิบตุ๊กตาทองแดงตัวหนึ่งออกมา เปิดอีกกล่องก็พบตุ๊กตาดำ ตัวตุ๊กตาส่องสว่างราวมีพลังและเรื่องราวแฝงอยู่ พ่อมอบตุ๊กตาทองแดงให้คิป พร้อมกล่าวว่า คิป ลูก ถึงแม้เจ้าไม่เป็นผู้ปกครอง แต่เจ้าคือผู้สืบทอดชีวิตของครอบครัว ทำไร่ ทำสวน ดูแลพ่อแม่ ตัวตุ๊กตาตัวนี้ไม่สามารถป้องกันอาวุธจริง แต่เป็นผู้คุ้มครองวิญญาณ ปีศาจ และทุกสิ่งที่จะมารบกวนชีวิตเจ้า ถึงแม้เจ้าเจอเรื่องร้ายหรือความยากลำบาก ตุ๊กตานี้จะปกป้องเจ้า แต่จำไว้ ห้ามเอาไปนอนกับหญิงสาวหรือลูกสาวใด เมื่อจะนอนให้เก็บไว้ที่หนึ่ง พอนอนเสร็จ อาบน้ำ ล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัสมันอีกครั้ง นี่คือกฎที่ต้องเคารพ คิปรับตุ๊กตาทองแดงไว้ หัวใจสงบ รู้ว่าถึงแม้เขาไม่มีอำนาจเท่าดาว แต่ยังโชคดีที่ได้รับความรักและคุ้มครองจากพ่อ จากนั้นพ่อหันไปยังดาว มอบตุ๊กตาดำให้ในมือเขา และน้ำเสียงเปลี่ยนลึกหนักแน่นว่า ดาว ลูก เจ้าได้เป็นนายพันตรีแล้ว ตุ๊กตาดำนี้มีไว้สำหรับผู้ที่มีอำนาจระดับนี้เท่านั้น หากใครถือโดยไม่ได้มีตำแหน่งตามที่บอก ตุ๊กตาจะทำร้ายเขา ทำให้เจ็บป่วย ไม่มีโชคและทุกข์ยากตลอดชีวิต แต่เจ้าผ่านขั้นตอนแล้ว ถือได้อย่างปลอดภัย มันจะคุ้มครอง เจ้าช่วยปกป้องจากความชั่วร้าย และนำเจ้าไปสู่ความสำเร็จใหญ่กว่าเดิมอีก แต่จำไว้เช่นกัน ห้ามเอาไปนอนกับหญิงสาวหรือลูกสาวใด เมื่อจะนอนให้เก็บไว้ที่หนึ่ง พอนอนเสร็จอาบน้ำล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัสมันอีกครั้ง หากไม่ทำตามคำสั่งนี้ พลังของมันจะย้อนมาทำร้ายเจ้า ดาวรับตุ๊กตาดำ มือสั่นเล็กน้อย หัวใจเต็มไปด้วยความเคารพและความกลัว เขามองพ่อและกล่าวว่า พ่อครับคำสอนของพ่อผมจะเก็บไว้ในใจตลอดไป จะไม่เล่นหรือทำผิด ผมจะเคารพตุ๊กตาตัวนี้ตามที่พ่อสอน พ่อถอนหายใจอย่างโล่งอกราวกับคนที่ได้ทำความฝันสำเร็จแล้ว พูดครั้งสุดท้ายว่า พวกเจ้าคือชีวิตของพ่อ คือความหวังของพ่อ เมื่อวันใดที่พ่อจากไป พวกเจ้าทั้งสองต้องรักและช่วยเหลือกัน อย่าทิ้งกัน เพราะคนหนึ่งมีอำนาจช่วยประชาชน อีกคนมีแรงงานดูแลครอบครัว พวกเจ้าทั้งสองคือสองปีกที่จะสืบทอดตระกูลเราไปต่อ เมื่อคำพูดเหล่านี้หลุดออกไป ดวงจันทร์ส่องสว่าง ลมเย็นพัด ใบไม้และเสียงนกดังอ้อยอิง ราวกับฟ้าและแผ่นดินมาฟังพ่อพูดคำสุดท้ายกับลูกชายทั้งสอง
คืนนั้นหลังจากที่พ่อมอบตุ๊กตาดำให้ดาวจับ พ่อก็เอ่ยเสียงดังลึกและกล่าวคำสุดท้ายแก่เขา ลูกดาว ตุ๊กตาดำนี้คือสมบัติครอบครัวที่เราสะสมมาตั้งหลายชั่วอายุคน ทุกคนที่เป็นผู้ปกครองใหญ่จะมีสิทธิ์ถือมัน วันนี้พ่อมอบให้เจ้า เพราะเจ้าผ่านขั้นตอนและเป็นผู้ปกครองใหญ่แล้ว แต่จำไว้ เมื่อวันหนึ่งพ่อไม่อยู่ เจ้าเป็นผู้ถือมัน เจ้าต้องเลือกลูกชายคนหนึ่งของเจ้าไว้ถือมัน หากไม่มี ลูกชายคนถัดไปจะถือมันในอนาคต แต่จำไว้ว่า ก่อนจะถือ มงกุฎของผู้ปกครองต้องมีใจบริสุทธิ์ และปฏิบัติตามกฎที่พ่อสอนไว้อย่างเคร่งครัด เจ้าจึงถือมันได้โดยปราศจากเคราะห์ร้าย พ่อยกมือชี้ไปยังดาว พร้อมกับใบหน้าที่จริงจัง เตือนเขาอย่างชัดเจนว่า หากลูกไม่มีลูกชาย หรือมีแต่ลูกสาว อย่านำตุ๊กตานี้ไปมอบให้ใคร ผู้ที่ถือมันจะต้องเป็นชายผู้ซื่อสัตย์ มีความเคารพต่อชื่อเสียงและครอบครัว หากขิบมีลูกชาย และเขากลายเป็นผู้ปกครอง เขาก็จะถือตุ๊กตาทองแดงนั้นเพื่อปกป้องบ้านของเขา หากไม่มี เขาต้องถือมันไว้เช่นนั้น เพื่อรักษาการป้องกันและกฎหมายของครอบครัว นี่คือกฎของเรา พ่อถอนหายใจยาวและพูดต่อเพื่อให้ลูกชายทั้งสองเข้าใจ ลูกเอ๋ย ตุ๊กตาดำนี้เราสะสมมาตั้งเจ็ดชั่วอายุคน วันนี้พ่อมอบให้เจ้า นี่คือรุ่นที่แปด สิ่งนี้ห้ามขาย ห้ามเปลี่ยนมือ หรือใช้ไปในทางชั่วร้าย หากใครขายหรือไม่เคารพกฎ ตุ๊กตาจะส่งผลร้ายต่อเขา ทำให้เจ็บป่วย ไม่มีลูกชาย และชีวิตจะทุกข์ยากตลอดไป เจ้าต้องจำคำสอนนี้ให้ดี จากรุ่นสู่รุ่น จากชั่วอายุคนสู่ชั่วอายุคน กฎการถือครองตุ๊กตาดำนี้ พ่อสอนให้พวกเจ้าเพียงสองคนเท่านั้น เมื่อพ่อพูดจบ ขิบและดาวต่างยืนขึ้น จับตุ๊กตาดำไว้ในมือ เสียงลมพัดผ่านบ้านไม้เก่าดัง ครืบ ครืบทำให้ผู้ที่ฟังคำพูดนั้นรู้สึกว่า พวกเขาได้อยู่ใกล้สิ่งที่มีพลังและเรื่องเล่าโบราณ และพวกเขารู้ว่า ตนมีภาระหน้าที่สำคัญที่ต้องเคารพและรักษาไว้สืบไป ดาวถอนหายใจด้วยความเคารพเต็มใจ พูดกับตัวเองเบาๆ พ่อครับ ผมจะเก็บรักษาคำสอนทั้งหมดนี้ จะไม่เล่นหรือทำผิด จะไม่ใช้ตุ๊กตาไปในทางชั่วร้าย ผมจะถือมันตามคำสอนของพ่อ และส่งต่อไปยังรุ่นต่อไป ขิบก็ยกตุ๊กตาทองแดงขึ้นในมือ ทั้งสองเข้าใจตรงกันว่า สิ่งที่มีเรื่องราวและพลังเช่นนี้ ต้องเคารพและร่วมมือกันรักษาไว้ให้ลูกหลานในอนาคต หลังจากที่พ่อจากไปแล้ว ขิบและดาวเข้าใจอย่างชัดเจนว่า พวกเขาต้องแยกหน้าที่และความเคารพในการรักษาคำสอนและตุ๊กตาสมบัติครอบครัว ขิบพี่ชายคนโต อยู่ที่หมู่บ้านเตียนเนก ชีวิตของเขาคือการทำไร่ ดูแลแม่และครอบครัว และช่วยประชาชนในหมู่บ้านตามที่พ่อสอน เขาถือครองตุ๊กตาทองแดง ซึ่งคุ้มครองจากวิญญาณร้ายและอุปสรรคต่างๆในหมู่บ้าน ตุ๊กตานี้ไม่ให้พลังทางการเมือง แต่มีพลังในการปกป้องประชาชน และรักษามารยาทในหมู่บ้าน ขิบเรียนรู้ว่าการเคารพตุ๊กตาร่วมกับภรรยาและลูกๆ จะช่วยรักษาความสงบสุข ความรื่นเริง และความยุติธรรมให้ทุกคนในหมู่บ้าน ดาว น้องชายคนเล็ก กลับไปเมืองใหญ่ และเป็นนายพันตี เขาถือครองตุ๊กตาดำ ซึ่งมีเพียงตำแหน่งการปกครองและอำนาจทางการเมืองเท่านั้น ดาวเข้าใจว่า ตุ๊กตานี้ไม่ใช่ของเล่น ห้ามนำไปเล่น หรือใช้กับหญิงสาว มันเป็นสมบัติที่สะสมมาหลายชั่วอายุคน และสำคัญต่ออนาคต ดาวเข้าใจชัดเจนว่า หากใครไม่มีความยุติธรรม ไม่มีใจบริสุทธิ์ จะไม่สามารถถือครองตุ๊กตานี้ได้ เขาจะประสบความทุกข์ เจ็บป่วย และพลังของมันจะย้อนกลับมาทำลายชีวิตเขา ขิบและดาวเรียนรู้ว่า แม้จะรักกันเป็นพี่น้อง หน้าที่และการถือครองตุ๊กตาของพวกเขานั้นแตกต่างชัดเจน คนหนึ่งดูแลหมู่บ้านและปกป้องประชาชน อีกคนนำอำนาจและการปกครองไปสู่เมืองใหญ่ การแยกหน้าที่นี้ทำให้พวกเขาเคารพ ช่วยเหลือ และรักกันไม่ลดลง เมื่อหมู่บ้านเตียนเนกและเมืองใหญ่มีความสงบสุข ประชาชนต่างเคารพพี่น้องทั้งสอง ขิบคือผู้ถือครองตุ๊กตาทองแดง ปกป้องวิญญาณร้ายและสร้างความรื่นเริงในหมู่บ้าน ดาว คือผู้ถือครองตุ๊กตาดำ นำอำนาจและความยุติธรรมไปสู่ประชาชนและประเทศ โลกได้ยินเรื่องราวนี้และเข้าใจว่า การเคารพและแยกหน้าที่สำคัญมาก สิ่งที่มีพลังต้องได้รับความเคารพและมอบให้ผู้สมควรถือครอง ความร่วมมือและความรักในครอบครัวคือรากฐาน แม้จะแยกหน้าที่ คนหนึ่งมีอำนาจช่วยประชาชน อีกคนมีแรงทำงานดูแลครอบครัว พวกเขายังคงเคารพและช่วยเหลือกัน กฎระเบียบและความยุติธรรมคือกุญแจสู่อนาคต ตุ๊กตาทองแดงและตุ๊กตาดำแสดงให้เห็นว่า การเคารพกฎและคำสอนของบรรพบุรุษ ช่วยรักษาความสำเร็จและความสงบสุข เรื่องราวนี้สอนให้เห็นว่า ความเคารพ การแยกหน้าที่ และความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตและการปกครอง พี่น้องสองคน สองตุ๊กตา และสองสถานที่ หมู่บ้านเตียนเนกและเมืองใหญ่ สร้างเรื่องราวให้โลกได้รับรู้ เกี่ยวกับความเคารพและความยุติธรรม
หลังจากที่ท้าวปลอมและเพื่อนๆทำการล่อลวงและทดลองชั่วมากมาย ทองมีมิมเริ่มทำงานอย่างเข้มข้นเพื่อสืบสวนคนชั่ว เขาใช้ลูกหลานที่เรียนรู้ด้านการปกครองและปัญญา พร้อมทั้งใช้ความรู้และตุ๊กตาดำในการปกป้อง เพื่อค้นหาความจริง เมื่อท้าวปลอมถูกจับ เขากลัวมาก ต้องถูกขังในคุกขนาดใหญ่ที่มีการควบคุมเข้มงวด เขากลัวและกังวลเรื่องชีวิตของตัวเอง จึงตัดสินใจสารภาพต่อเพื่อนชั่วที่เขาทำงานด้วยอย่างตรงไปตรงมา เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการทำชั่ว การใช้อาวุธ และการขโมยตุ๊กตาดำ ทองมิมิมและผู้ช่วยของเขาใช้เวลาหลายเดือนทำงานอย่างเข้มงวด ตรวจสอบและจับกุมทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดขนาดใหญ่ ผู้ที่สร้างปัญหาให้ประชาชน และผู้ที่พยายามเอาตุ๊กตาไปที่อื่น เมื่อจับได้แล้วพวกเขาถูกคุมขังและตรวจสอบอย่างรอบคอบ ใครทำผิดมากที่สุด ใครทำผิดน้อย เมื่อสอบปากคำเท้าปลอมเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเปิดเผยว่าของสองอย่างที่พวกเขาต้องการส่งขายต่างประเทศ คือตุ๊กตาดำและตุ๊กตาทองแดง คือสิ่งที่เท้าปลอมบอกพวกนั้นให้ใช้ การเปิดเผยนี้ทำให้คนชั่วหวาดกลัว และเข้าใจว่าการทำชั่วของพวกเขาจะได้รับโทษอย่างรุนแรง ผู้ชั่วที่ถูกจับต้องรับโทษหนักที่สุดในประเทศ มีทั้งฆ่าคน ตำแหน่งผู้บริหารถูกฆ่า ใช้อาวุธ มีการทำชั่วร้ายรุนแรงเพื่อสร้างความสับสนและอันตรายต่อประชาชน รวมทั้งการใช้ยาเสพติดร้ายแรง ทำร้ายประชาชน และทำลายความสงบเรียบร้อยในชุมชนและเมือง ผู้ชั่วที่ถูกจับส่วนใหญ่ถูกลงโทษขั้นสูงสุด บางคนถูกประหารชีวิต ไม่เหลือโอกาสใดๆแล้ว ส่วนผู้ชั่วที่ยังไม่ถูกจับ ทองมิมิมค่อยๆ สืบสวนและจับทีละคน เพื่อให้ทุกคนได้รับความยุติธรรม ทุกอย่างดำเนินไปตามกฎหมายและประชาชนเห็นว่า ความยุติธรรมมีอำนาจสูงกว่าความชั่วและการล่อลวง ในที่สุดการทำชั่วและการพยายามขโมยตุ๊กตาไม่ประสบความสำเร็จ ลูกหลานของทองมีมิมได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ คือความยุติธรรม การเคารพกฎเก่า และการใช้ตุ๊กตาเพื่อปกป้องประชาชนคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าอำนาจแท้จริงไม่ได้มาจากการทำชั่ว แต่เกิดจากความยุติธรรมและการเคารพกฎ ประเทศกลับมาสงบสุข ประชาชนรับรู้ว่าการทำชั่วต้องถูกลงโทษ และลูกหลานเรียนรู้ว่าทุกความชั่วจะต้องระวังและได้รับโทษ และตุ๊กตาที่ปกป้องคนซื่อสัตย์มีอำนาจสูงสุด สุดท้ายเมื่อทองมีมิมและเจ้าหน้าที่สอบสวนสืบสวนจนถึงที่สุด ผู้ชั่วที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด การใช้อาวุธทำร้ายประชาชน และพยายามทำร้ายผู้บริหาร ได้ถูกจับกุมทั้งหมด เท้าปลอม ซึ่งแต่ก่อนเป็นเยาวชนที่มีความฝันใหญ่ แต่ถูกล่อลวงด้วยการโกหกและชักนำผิด ได้รับโทษตามกฎหมาย การสารภาพของเขาช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถทำลายเครือข่ายใหญ่ที่สร้างความเสียหายต่อประเทศได้ คำสอน เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า การดำเนินชีวิตในสังคม ความซื่อสัตย์และการทำดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากเราเชื่อใจและเชื่อฟังผู้ชั่วร้าย ความฝันของเราจะพังทลาย ชีวิตของเราจะว่างเปล่าและถูกลงโทษอย่างรุนแรง พี่น้องและเพื่อนทุกคนควรรู้จักรักกัน เคารพกัน และช่วยเหลือกันเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม และความร่วมมือ คือพลังที่ทำให้ประเทศสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง บทสรุปของเรื่อง ความพ่ายแพ้ของท้าวปลอมเป็นตัวอย่างสำหรับทุกคน ความผิดพลาดและการถูกชักนำของเขาสอนให้เรารู้ว่า ความชั่วจะไม่มีวันชนะความยุติธรรม ทองมีมิมและเจ้าหน้าที่เป็นตัวอย่างของความร่วมมือ ความกล้าหาญและการปกป้องประเทศ คำขอบคุณ ขอขอบคุณพี่น้องและเพื่อนๆทุกคนที่ฟังเรื่องราวนี้ เราหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยให้ทุกคนคิดถึงพฤติกรรมของตัวเองทำให้ชีวิตมีคุณค่า และส่งเสริมความรัก ความเคารพ และความสามัคคี ขอบคุณสำหรับการฟังและการสนับสนุนของทุกคน